สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่ได้เรียงให้ฟังกันก่อนจะไปผลงานเมื่อวานนะครับเมื่อวานใน YouTube นะครับให้ไปที่เชลซีเราก็ได้นะครับให้ไปที่คริสตัลพาเลซเราก็ได้นะครับให้ที่นาโปลีเราก็ได้นะครับเมื่อวานใน YouTube ก็เข้า3คู่เลยนะครับส่วนในกลุ่ม VP บอลเต็งให้ที่สเปอร์นะครับสูง 2.5 จบมา 3-1 วันนี้ก็อิ่มๆครับสเต็ป3ได้มีอีก1ใบครับ VP ทำเงินต่อเนื่องมาหลายวันแล้วครับทั้งสเต็ปทั้งเต็งนะหากใครนะครับอยากได้บอล VP แบบนี้นะครับแอดไลน์ที่คุณเห็นบนมุมจอหรือลิงก์ในคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับส่งตรงให้ท่านทุกวัน วิเคราะห์บอลนี้นะครับคู่แรกนะครับไปเริ่มที่ลาลิก้าสเปนครับเซบีย่าเปิดบ้านรับเยือนของอัลเมเรียนะครับตั้งแต่เวลา 4 ทุ่ม 15นะราคาตอนนี้เจ้าบ้านเซบีย่าต่อครึ่งควบครับความน่าจะเป็นเนี่ยเซบีย่าการหนักนะครับแพ้ติดต่อกันมา2นัดโดนยิงไป9ประตูนะครับอย่างไรก็ตามนะครับภาพรวมในทีมยังมีทีเด็ดนะ5เกมหลังเก็บชัยชนะถึง4แมตช์นะครับและเอาชนะทีมกลางกับทีมท้ายตารางได้ทั้งหมดนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับกลับมาเล่นในหลังเจออัลเมเรียทีมอันดับ18ก็มีความเป็นไปได้สูงครับที่เจ้าถิ่นจะบวกเพิ่มอีก3แต้มนะอีกทั้งคู่นี้ตัดแต้มกันโดยตรงครับเพื่อหนีโซนตกชั้นจึงเป็นโอกาสที่สำหรับเจ้าบ้านนะครับสำหรับวันนี้ที่จะทิ้งห่างโซนแดงนะฉะนั้นพิจารณาจากเรทจากภาพรวมต่างๆที่ราคาครึ่งควบวางบอลต่อครับเป็นลุ้นเม็ด2กับเซบีย่าดีกว่าคู่ที่2ครับข้ามมาศึกพรีเมียร์ลีกนะครับฟูลแลมเปิดบ้านเยือนของอาร์เซนอลตั้งแต่เวลา3ทุ่มราคาตอนนี้อาร์เซนอลต่อ1ลูกนะครับความน่าจะเป็นนะครับวันนี้ทีมเยือนอาร์เซนอลเนี่ยไม่น่าพลาด3คะแนนลอนดอนดาร์บี้ครั้งนี้ครับแม้ว่าทางฟูลแลมเนี่ยเคยเกือบทำแสบมาหลายครั้งแล้วนะเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลนะครับต้องเล่นระวังและรัดกุมกว่าเดิมนะอย่างไรก็ดีครับเจ้าถิ่นฟูลแลมเนี่ยเพิ่งจะแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดมา2-3อย่างผิดฟอร์มนะครับย้ำว่าผิดอย่างแรงนะไม่ว่าจะเป็นเกมรุกที่ใช้โอกาสเปลืองมากนะครับขณะเดียวกันเกมรับก็พลาดง่ายแบบต่อเนื่องนะฉะนั้นการเผชิญหน้าคู่แข่งที่เกมรุกดุดันแบบนี้นะครับดูทรงแล้วน่าจะรอดยากเมื่อพิจารณาจากเรทจากภาพรวมต่างๆวันนี้นะครับคู่ที่2ไปที่อาร์เซนอลครับลุ้นเม็ด2กันเหมือนเดิม คู่สุดท้ายครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเยือนของวูฟนะครับตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มครึ่งราคาตอนนี้นิวคาสเซิลต่อครึ่งควบนะความน่าจะเป็นนะครับวันนี้นิวคาสเซิลต้องเน้นๆนะครับเพราะว่าผลงานออกทะเลแบบกูไม่กลับมา5หนท้ายทุกรายการนะครับเสมอ2แพ้3แต่ก็พอเข้าใจได้ครับโปรแกรมที่นิวคาสเซิลนั้นเจอมาเนี่ยเถื่อนทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเจอลิเวอร์พูลเจอแมนยูเจอแมนซีนะครับ3นัดซ้อนอย่างไรก็ดีนะครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านตัวเองนะต้อนรับการเยือนของวูฟนะครับซึ่งถือว่าเป็นโจทย์ที่ไม่หนักมากนะน่าจะปล่อยของกลับมาซิล3คะแนนเรียกความมั่นใจได้ไม่ยากครับประกอบกับทางวูฟเนี่ยก็ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากมายตอนนี้นะครับแถมจากที่ได้ชมรายละเอียดแต่ละเกมก็จะเห็นชัดว่าเกมรุกที่เคยน่ากลัวตอนนี้ลดลงไปเยอะมากนะครับเช่นเดียวกับเกมรับที่เคยเป็นจุดแข็งนัดที่แล้วเนี่ยถ้าไม่ติดว่าสเปอร์ยิงฝืดเองนะครับไม่จบ 1-0 แน่นอนน่าจะไหลไปมากกว่านี้นะฉะนั้นพิจารณาจากเรทจากภาพรวมต่างๆนะครับแนะนำให้ไปต่อครับที่นิวคาสเซิลนะคู่ที่3ไปที่นิวคาสเซิลครับจบแล้วครับ3คู่แล้วยังให้ฟังกันคู่แรกเซบีย่านะครับคู่ที่2ไปที่อาร์เซนอลคู่สุดท้ายไปที่นิวคาสเซิลครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีอีกหนึ่งคืนนะก่อนจากกันครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันสำหรับนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ